โอ้ย ไม่ลวกรถวะ
ไปได้ละ
โอ้ยอะไรกันอีกเนี่ย
Surprise, motherfucker.
เอาไอ้เหี้ยดาตำรวจตำรวจไอ้ดา
お前はもう死んでいる。何？
เราโรงเรียนเดียวกันพี่จะแท็กผมเลยนะ
เอาโรงเรียนเดียวกันเหรอนึกว่าช่างกล
เออ
โอ้
ก็ไอ้เครื่องสนิม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง กูดีเลย
พบคนโง่หนึ่งอัตรา
แม่งคอมกูดีเลยแบบกดขึ้นสองครั้งแม่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่
คุยแล้วให้กูห้าพัน
เออเออ
ไอ้ไอ้กระดาษ
เนี่ยเมื่อเช้ากูมาข้างเรียนสายจอยกูบอกไอ้สัตว์ช่างกลเอ้ยไอ้เทคโนมันสดจีก็รู้ว่าเทคโนมันสดจี ไม่ออกมาฮึบเลย
ไปพูดมันก็ออกมา
ใจเย็นจ้า โอ้โห
เราเอาปะล่ะเล่นบนรถอะเอาปะล่ะ
ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ไปคว้าอาวุธก่อน
หันหันหน้าไอ้ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายหามันดิไอ้ดาไอ้ดาหันหน้า
เรือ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 เราต้องควักอาวุธก่อนควักอาวุธก่อน อ่ะลงควักลงควักลงควักก่อน
ไม่ลงไม่ลง
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ตอนเนี้ย
ก็ไปจอดนิ่งๆให้มันยืนแอคอะสมิธอย่าอย่าลงเลยดีกว่าคนขับอะ เดี๋ยวแม่งขึ้นรถหนี
ตัวรุดเนี่ยตัวรุดเนี่ยตัวรุดเนี่ยตัวเดียวเอาดิ
ควักอะไรจ้าน้องสาวควักอะไร
อวยพวกมึงแย่งเด็กพวกกูหมด
นอนไปดี
เอาอะไรครับเนี่ย
เขาแย่งเลยนะ
แย่งอะไรนะครับ
เมื่อกี้พูดว่า
โอ้ยโหชนทำไมอ่ะ
เอ้ยอย่าบัมรถอย่าบัมรถ
เฮ้ยบัมได้เหรอเฮ้ย
อย่าบัมรถครับอย่าบัมรถ
จะเล่นบัมใช่ไหมจะเล่นบัมใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไปบัมเขาไม่ต้องไม่ต้องไปบัมเขาถอยออกไป
สมิธไม่ต้องบัมไม่ต้องบัมสมิธ เบียดก็พอแล้ว สงสัยหัวร้อนแทนน้องวะ <laughs> น้องโดนแทงอะ
หัวร้อนเหรอมึงอ่ะ
ก็ได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้จะเล่นบัมก็ลงมาดิเอาลงมา
ไม่เอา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 
เอาไปดีกว่ารอรอรอเดี๋ยวรอไป ไม่ขับวนเลย
ไม่จบเลย
นั่นไงข้างหลังข้างหลัง ขับไปจอดที่เดิมดิ
เข้าไปดิซ้าย
เขาบอกว่าอะไรเลยยังฟังไม่จบเลย
ไหนมาแล้วนู่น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 
ยาฮู
จอดจอดเลย ที่อะไรกัน อ๋อเดินถอยกันทำไมอ่ะ ถอยดิเราเหี้ยอะไรขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยเพื่อนเรามาเพื่อนเรามา
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเดี๋ยวบ้ามึง
ข้างโรงเรียน
แตกไปดิแตกไปดิ
ไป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 
ไปบ้าไม่ได้บ้าไม่ได้
บ้าไอ้ไอ้วิ่งออกไปตัวนึงออกไปตัวนึง หน่วงงี้หนีขึ้นรถยากแน่ ออกมาออกมาวิ่งขวาเจอเจอ
ใช่ข้างเรียนทำไมอ่ะ
ข้างเรียนเพื่อน
อ้าว อ้าว
ข้างเรียน
เหลือที่เดียว
อะไรในโรงเรียนนะคะในโรงเรียนนะคะ
อะไรข้างโรงเรียนข้างโรงเรียนมันอย่าเลื้อนกำแพงก็มี
ตายหลบไม่พ้น ไอ้สัตว์หลบแล้วจะแท่งโดน
มีโดนดับเบิลปะ
มาดิ
เฮียกูโดนขี้ไอ้สัตว์
ไป
เปลี่ยนเป็นสนับแป๊บนึง
มาดิ
โดนขี้อีกแล้ว
มาดิ
เอ้ากดเกิดแล้วไม่เกิดว่ะ
บาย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 นะทุกคน
บายบาย ไปกันไม่หมด มีรถเปล่ามีรถเปล่าเพื่อน
พวกเรามาสี่
เจ๊ทำไมเนี่ย
อะไรผมมาอุ้มเพื่อนเป็นอะไรกัน มึงหลอนอะไรกันไม่ใช่พวกมึง
ขนมไปไหนจะปืนแล้วจะกดเกิด
อ๋อแต่มึงอยู่จุดนอกคือมึงโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ พวกมึงโคตรเฟี้ยวเลยว่ะอะไรโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ
ใส่ชุดดิใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
เลยว่ะใส่ชุดที่อะไรกูเพิ่งตายมึงโคตรเท่เลย
หัวแดงนี่คุ้นๆนะ
อ่าว่าไงครับ
พวกมึงโคตรเท่เลยว่ะท้าคนเพิ่งตายเนี่ยโคตรเท่เลยว่ะโอ้โหเก็บพวกมึงหมดแต่อยู่เป็นสิบแต่โคตรเท่เลยว่ะ
นอนไปดิควาย นอนไปดิควาย
เท่เลยว่ะ
อะไรเท่โคตรเท่
โคตรเท่เลยว่ะ
ลงมาดิ
ไปพี่ดาไป
เงียบแล้วหุบปากซะตายแล้วหุบปากซะไอ้ควายจบว่ะ
ไปลงไปอุ้มหัวแดงนะคนนึง
อุ้มหน่อยอุ้มเพื่อนหน่อย
ขาเป๋แล้วยังปากดีอยู่เลยมึงอะ
ลงมาอุ้มเพื่อนหน่อย
กูใส่ชุดมึงลงไปอุ้มหน่อย
ครับว่าไงครับ
สมจอน
ว่าไง
โอ้ยพอแล้วรถพังอีกโอ้เสียดายรถเนาะ
น้อยเดี๋ยวมาใหม่
ใจเย็นนะสุดสวยใจเย็นนะ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเราได้เจอกันสุดสวย
อะไร
แต่แทงให้ยับเลยบอกเขาด้วยนะ
โดนเหรอเมื่อคืนมึงกดใครไว้
โอเคโอเคโอเค
มีคนแค้นมีคนแค้น
ล่าสุดมีคนแค้นนะครับ
กูกดกูกดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็แปดโมงยันเที่ยงกูเล่นกูเล่นทั้งวันเลยอะโดนกูทั้งวันเลยนะคนนะ
ผู้หญิงนะ
เรามาสามเหรอ ใช่ ใช่
ไปส่งบ่าวไปส่งบ่าว
ป่วยเหอะไอ้เหี้ยจอดรถกัน กูเสิร์ฟอะไรกูว่าไม่ผิดไอ้เหี้ยหรอกเฮ้ย
เสาไฟฟ้า ล้ม ใครวะใครมันถือไอ้เหี้ยที่เอาค่ายใช่ไหม
โอ้ย
ไม่ล่วงรถวะ
ไปได้ละ
Surprise, motherfucker.
เอาไอ้เหี้ยดาตำรวจตำรวจไอ้ดา
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้ดาขึ้นรถสตาร์ทรถสตาร์ทรถ สตาร์ทรถไปเลยเดี๋ยวตำรวจมาจับเรา
เหี้ยเด็กเหี้ยเหี้ยมาลิงอย่างเยอะเลยทำไมเด็กมันเยอะจังอ่ะ เหี้ยเด็กแม่งอย่างเยอะเลย
เขาฟันผมก่อนนะครับคุณตำรวจ เอา ผมไม่เห็นเลย
แทงอะไรผมอยู่บนรถไม่เห็นไง
ไม่ไม่ไม่ก็พวกคุณไงเนี่ยเนี่ย
ไอ้ดากูไปก่อน
อะไรมึงตายมึงก็เงียบปากไปโง่
เดี๋ยวจะให้กูเอาส้นตีนยัดปากไอ้ควาย
มาดิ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 
ไอ้ไอ้คนที่มันโดนกูแทงคนแรกน่าจะหัวร้อนแบบไม่ได้เล่นนะ
นี่ไง ฮะ
อันนี้ใช่มอไซค์เราเปล่า
ม้าเพนกวิน
ม้าเพนกวิน
ทำไมได้ไหนม้าหนูอะ
มีม้าไหม
ไอ้ไอ้เทคนิคมาเทคนิคมา เพื่อนเพื่อนเทคนิคมา
ไม่มีอะดิ
อุ้ยอุ้ย
เอาปลาไปช่วย
ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนมึงไม่ลงอ่ะไอ้เพื่อนโดนไม่ลงอ่ะ เฮ้ยมาเพื่อนเดี๋ยว
วิ่งนี่กู สถานที่
อุ้ยโทษโทษโทษพี่เพื่อน
ไปไปไป
เอาโดนรถชนไปดิ เอาขึ้นรถทำไมควาย เอ้ยเพื่อนโทษทีเมื่อกี้นายแบบแทงมันบ้ามาอยู่หน้าตัวเราพอดีอะโทษทีนะ
มึงมาเล่นกูแล้วขึ้นรถหนีนะโอ้โหโคตรจริงเพื่อนโคตร
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยุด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 
อุ้ยโทษเพื่อน
สารพัดมาสารพัดมา
ไอ้หยุดไม่หยุดผมจับนะ นับหนึ่ง
มาแทงเพื่อนผมให้ผมหยุดเหรอเฮ้ย
ไม่ได้ผมเตือนแล้ว
เอาต้องจับมันเหมือนกันอะมันก็แทงเพื่อนผมอะ
ไม่ได้แทงเลยครับผมป้องกันตัว
ล้อไม่ได้แทงล้อไม่ได้แทงนั่นแหละ
ผมจะลงมาอุ้มเพื่อน
ล้อไม่ได้แทงไอสัตว์มึงแทงเพื่อนกู
แล้วผมก็ต้องป้องกันตัวอยู่แล้ว
เอ้ยตำรวจผมไม่ยอมอะถ้าผมคุณจับผมผมผมคุณต้องจับมันด้วยอะ
ตำรวจ
เอ้ยดาวเอามันเอามัน อย่าตำรวจคนมาตีกันตั้งเยอะปล่อยไปเถอะมันต่างคนต่างแทงอะ แบบหายกันนะคุณตำรวจ ขอบคุณครับ ผมจะสงบปากสงบคำแล้วครับขอบคุณครับ
ปรับเข้าไปเลย
ครับผม
ไอ้ดาวมันเยอะอยู่นะ มึงก็มาดิซัดมึงก็มาดิ
เป็นที่อะไรสัตว์ มึงเปรี้ยวเหรอไอ้สัตว์พวกมึงเปรี้ยว
ตายเอ้าเอาเอา